โอเคคนระสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับแล้วก็ขอต้อนรับสู่รายการสตุนเกมเมอร์นะครับกับผมเจนารีดเกมผู้ดำเนินรายการโอควยเนี่ยก็นี่ก็ถึงตอนที่3แล้วของนินจาเต่านะ โดยผมเนี่ยต้องรับบทเป็นอ่าดานนี่นะฮะหรือดนอนาเทรโรนเองไปเซเฮ้ยเย็ดมีวะนัะน่นวะ่อย่างนงี้ย Oh, oh, oh. Talin, Talin. Running along the walls allows you to access remote areas and permits you to surprise your enemies by moving around them. Things were going pretty okay. Detail. Oh. เย็ดมีเหยียบไม่ค่อยจะไต่เลยเนาะเย็ดเม่ Use your pole staff to cross over to the other side. even had a few opportunities to try out my new aerodynamically enhanced over now it was really

ไอ้เหี้ยว่าจะไปก่ต้องไปวะทำให้ผมเครียดน,นะถ้าผ่านด่านนี้ไม่ได้ แมงโคเยี่ยมเลยนะอาจารด่าโวยอะไรวะเนี่ยเคยในที่สุดเราก็มาถึงตรงนี้จนได้นะครับเค Electronic sparking. So, naturally, you just had to follow it, right? Well, yeah. Ow! <coughs> took me to an unknown part of the sewer which was falling apart and probably unsafe. do <coughs> โดนาเธอรวยหัวเขียวนะคิดได้ไงว่าผมคิดเม่อกี้เนะี่ย <c oughs> บอกว่าโดนาเธอรวยหัว <c oughs> โค<ห>เออเมื่อผมเด้เข้าตัวแดงๆนี้มา <c oughs> <S <S ผมก็รู้สึกว่า <c oughs> เริ่มมีลางไม่ดีแล้วนะครับผม ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะวิทยายุทขั้นสูง

ชอบชอบคอมโบมากเลยนะคอมโบเนี่ยทำดาเมจได้ทำดาเมจไ,ได้แรงทำดาเมจแรงฮะแต่ว่าจะช้า

จะมากๆกจะมาอยู่ในห้องเชี่ยอะไรก็ไม่รู้าโดนไฟฟ้าชอบชิบหายเลยออกหดบโดนล่างกัโดนสรุปน้องไงจะหมัดจะมวยจะควยอะไรก็จะมายุดเกลลงมาให้ ไม่กูซ้ำตูดซะ oh. นี่เอาไปเลยเอาไปซะยอดเคนี่ประตูก็เปิดเราก็เดินตามทางไปหลังจากนั้นมันจะมีประตูเปิดให้แล้วก็ต้องกระโดดโอ้ oh, ยิึดเคมาก ขึ้วขึ้วขึ้วเหยกยดแค่หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อด่านสเนี่ย ก็ยังไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเลยนะในตอนนั้นรู้เรื่องแล้วว่าต้องที่แ่นี้เราก็ต้องปล่อยตัวไปอีกเดี๋น้าเบื่อข้ามันไม่ตายต้องหักเหี้ยไม่ตายเสือหนีไม่โคตรเต็มมัันมันสักไม่ใช่ฟันสิ าดเตรียมได้ทีหนึงคุมนะ้มเนาะเคจึงอะไรอ่ะนายเล่นลอยอ่ะ คุ้เนาะตีได้ท yeah. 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 ีเด yeah. ็ดเย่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 หนีครบครบคอมโบครบคอมโบไอ้ย่า สู้ไม่ได้แล้วก็ต้องทำเหมือนเหมือนวงดนตรีออกเฟรสตารานะทำเป็นยืนอะไรวะเขาเรียกว่าอะไระยืนเหมือนบอกบรรเลงเพลงย, <c oughs> ยด็ดเคหลบได้นี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ไม่ครบคอมโบเลยเฮ้ยเป็นไงวะโอ้โหแม่งปิดปอลเป็นวะไอ้ควายโดนตาควายพ่ออยู่กูไม่อยากสู้มึงอ่ะพูดจบแล้วก็จากไปนะครับพู้ทะยากแล้วก็จากไปยิงน้องเมย์ทำไมเนี่ย นะจากนั้นก็มีแผ่นดินไหวอีเขี้ยแล้วก็มีน้ำข,ขึ้นมานะฮะแล้วก็อ๋อมันจะให้เราเนี่ยต้องมีน้ำนะผมจะยืมเฉยๆตรงเนี้ยไม่มีแล้ววิง่งอยากผ่านนะับไม่อยากเน่าเศพอือตายฮะวิง่งสุดชีวิตจะเย็นจเย็นจะเย็น เอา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 เอเอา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 เาเอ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 รเอาเอาเอาเากอาเอเาเอาาเอเออาเาเอาเอาเอาอาเาเเอเานา